สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NT MOTO BIKER นะครับวันนี้เราอยู่ที่หาดนางรำนะครับ อำเภอสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเดินทางมาจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นระยะทางประมาณหกร้อยสิบสาม หกร้อยสิบสี่กิโลนะครับขณะนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับแต่จริงๆมาถึงเมื่อเมื่อเช้ามืดแล้วครับมาประมาณตีสาม นะครับเข้ามาพักรถนะครับอยู่ในหาดนางรำนี้นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับขณะนี้เวลา นะครับ หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะบรรยากาศสดชื่นนะครับ ฟ้าเปิดนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ นะฮะตอนนี้ก็สาวน้อยก็กำลังเดินเล่นน้ำอยู่นะครับ หาดทรายขาว สวยมากเลยครับน้ำใส นะครับน้ำใสเลยนะครับ มีหมาทะเลด้วยนะฮะ เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่น นะครับแล้วก็กิจกรรมภายในนี้ก็ก็จะมีจุด เช่าเรือนะครับเจ้าเช่าเรือนะครับพายเรือคายักนะครับ อ่า อย่างผู้ที่ชื่นชอบกิจการทางอ่า กิจกรรมทางน้ำนะครับก็ มาสามารถมา เช่าอุปกรณ์ต่างๆนี้นะครับเพื่อลงเล่นน้ำทะเลที่หาดนางรำนี้ได้เลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆกัน ด้านบนก็จะมีร้านอาหารนะครับ จัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ครับที่เข้ามาเที่ยวในหาดนางรำแห่งนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับมาว่าแล้วจะไม่มีอะไรทาน นะครับถ้าเลยจากหาดนางรำไปอีกนิดนึงก็จะเป็นหาดนางรองนะครับขับตรงเข้าไปข้างใน นะครับแต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าไปเลยนะฮะ หาดนางรำนี่อยู่ไม่ไกลจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับหากนำลำมาอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ขับรถเลยเข้าไปก็จะถึงเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปชมเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเดินตรงไปทางด้านใน นะครับเราก็จะเจอกับ หาดนางรองนะครับแล้วก็จะเจอผีเสื้อสมุทรหนึ่งตนนะครับกับพระไพ่มณียืน <laughs> นั่งเป่าปีอยู่ด้านใน นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ น้ำใสมากครับทุกคน น้ำใสแบบนี้น่าลงไปเล่นแล้วเกิน เดินเลยจาก จุดที่เราเช่า เรือนะครับมาก็จะมาเจอ สวนสน นะครับเต็มเลยนะ บรรยากาศร่มรื่นในกลางวันน่าจะร่มรื่นมากเลยนะครับ หาดทรายสีขาว ละเอียดสวยงามสะอาดสะอ้าน
มาดูบรรยากาศบนหาดทรายกันนะคะ วิวทะเล มีกระรอกด้วย กระรอกสีดำ ไปแล้วน้องหนีแล้ว น้องหนีเราไปแล้ว วิ่งตุ๊บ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  อ้าวกระรอกเต็มเลย
โอ้ นอนกันสบายเลยใช่นะ นอนนอน อย่ามายุ่งกับเรานะนุช มาแกงใหญ่ อันตรายเลยใช่ไหมไม่กัดแล้วครับใจดีนะฮะทุกตัว อ่ามีพระอภัยมณี นั่งเป่าปี่ด้วยนะครับมี อะไรนะ ผีเสื้อสมุทร แหมลืมไปแล้ววรรณคดีไทย นะครับ มีรูปปั้นนะครับพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทร อยู่ ด้านหน้าด้วยนะฮะเดี๋ยวเดินไปชมกัน นะครับ ตรงนี้สวยมากครับทุกคน น้ำใสนะครับโขดหินด้านล่างเป็นสีดำ นะครับ สวยงาม แต่เวลาเดินต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชีปะขาวนะครับ ถ้าผิดก็ ขออภัยด้วย จากจุดที่มีรูปปั้นพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรนะครับเลยมาอีกนิดเดียวนะฮะก็จะเป็นหาดนางรองนะครับ ทอดยาวนะครับไปจนถึง สุด ชายหาดด้านนู้นนะครับด้านนี้ก็จะมี กิจกรรมให้ทำเช่นเดียวกันนะครับพายเรือคายัก นะครับมีห่วงยางให้เช่านะครับแล้วก็มีซุ้มให้รับประทานอาหารบนชายฝั่ง ได้ด้วยนะฮะ น้ำสวยอ่าตอนที่น้ำใสนะครับทะเลสวยน้ำใสนะครับ ทิวทัศน์งดงามนะครับ บรรยากาศชวนหลงไหลนะครับ เที่ยวเมืองไทยนะครับไม่ไปไม่รู้นะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายพื้นที่นะครับที่เราสมควรที่จะไป นะครับ ไปกันต่อครับ หาดนางรำหาดนางรองนะครับ อ่า ก็เป็นอีก สถานที่นะครับที่ เหมาะแก่การ ท่องเที่ยวในฤดูร้อนนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ น้ำใสทะเลสวย นะครับ ก็ เชิญชวนนะครับ ทุกคนนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ลากันเพียงเท่านี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ